สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่แหล่งคนรักสุขภาพนั่นคือ Happiness at Parasise i Home นะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกๆท่านที่รักสุขภาพมาชมนวัตกรรมเครื่องออกกำลังกายที่จะทำให้คุณผู้ชมทุกๆท่านสุขภาพดีซึ่งเครื่องออกกำลังกายตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับผู้สูงวัยหลายคนนะครับไม่มีแรงไม่มีกำลังที่จะออกกำลังกายที่นี่เลยแหละครับเป็นแหล่งนำนวัตกรรมใหม่นะครับเพื่อที่จะมาตอบสนองถึงความต้องการของผู้สูงอายุในการออกกำลังกายให้มีสุขภาพแข็งแรงไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชมเครื่องออกกำลังกายที่มีนวัตกรรมที่ทันสมัยกันเลยครับ คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่องราวของนวัตกรรมกับผู้สูงอายุหลายคนบอกว่ามันดูต่างกันมากแต่วันนี้นะครับในส่วนของ Parasise i Home นะครับทำให้นวัตกรรมกับผู้สูงอายุได้อยู่ใกล้กันโดยเฉพาะเรื่องราวของสิ่งที่สามารถที่จะทำให้ผู้สูงอายุนั้นสุขภาพแข็งแรงได้เดี๋ยววันนี้นะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอต้อนรับผู้เชี่ยวชาญของเราพี่ปูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับถือว่าขออนุญาตให้พี่ปูนะครับสาธิตพาชมอุปกรณ์การออกกำลังกายทั้งหมดของ
ค่ะ
Parasise i Home นะครับ
โอเคยินดีค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ตัวนี้ตัวแรกทราบมาว่าสำหรับผู้สูงอายุทุกๆท่านที่จะมาออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมาเริ่มที่ตัวนี้ถูกต้องไหมฮะตัวนี้คือเครื่องอะไรครับเรียนเชิญเลยฮะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องวัดน้ำหนัก แต่นอกเหนือจากการวัดน้ำหนักได้แล้วสามารถประมวลผลร่างกายได้
ครับ
เขาจะประมวลให้เลยว่าเนี่ยสมมุติเราอายุ 40 ปี
ครับ
ประมวลออกมาเลยว่าสมรรถภาพร่างกายตอนนี้มัน 40 หรือเอ๊ะคุณยัง fresh อยู่ 30 หรือเปล่า
ครับ
เครื่องบอกได้เลยปริ้นข้อมูลออกมาแล้วก็อ่านข้อมูลของคนไข้ได้เลย
ครับ
ทีนี้หลังจากที่เขาออกกำลังกายแล้วก็ปิดคอร์สตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาวัดกันอีกทีค่ะ
ครับ ครับ
ว่ามวลร่างกายของเขาเป็นอย่างไรค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยที่บอกว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องที่สำคัญมากๆไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เครื่องนี้ใช่ไหมครับที่พี่ปูบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวิวัฒนาการที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่สามารถจะพึ่งพาในการเดินของตนเองได้อาจจะต้องนั่งวีลแชร์
สำหรับผู้สูงอายุนะคะ
ครับ
แนะนำตัวนี้เนื่องจากว่าผู้สูงอายุบางท่านนะคะ
อืม ครับ
ไม่ค่อยมีแรงออกกำลังกาย
อืม
นะคะ พอไม่ค่อยมีแรงออกกำลังกายแล้วท่านอาจจะไม่ออกกำลังกายเลย กล้ามเนื้อก็จะเริ่มเสื่อมลงเสื่อมลงนะคะสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือสามารถเป็นระบบมอเตอร์นะคะ
ครับ อืม ครับ
สามารถออกกำลังกายไปตามอุปกรณ์ได้ โดยกดปุ่มสตาร์ทนะคะ
อืม ในระบบปฏิบัติการหน้าจอทัชสกรีน
ใช่เป็นระบบหน้าจอทัชสกรีนนะคะ
ทันสมัยมากๆ
เราจะเพิ่มน้ำหนัก
อืมครับ
เราจะเพิ่มเวลา หรือจะเพิ่มกำลัง power ของตัวเครื่องได้หมดเลยจาก การที่ใช้ปุ่มตรงหน้าจอแล้วข้อดีก็คือมันสามารถเดินหน้าได้หรือถอยหลังได้
อืมครับ อืม เดินหน้าได้ถอยหลังได้
ใช่ค่ะก็คือปั่น
ได้ทั้งสองระบบเลยไหมฮะ
เป็น
แมนนวลกับพลังงานไฟฟ้าเลยไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
คือผู้สูงอายุสามารถที่จะออกแรงด้วยตัวเองได้แบบเพียวๆเลย
ใช่ค่ะ
หรือว่าสามารถที่จะใช้พลังงานไฟฟ้านำก็ได้
ใช่ค่ะข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ก็คือออกกำลังกายได้ทั้งตัว
อ๋อครับ
เนื่องจากว่าถ้าเกิด
อืม
ผู้สูงอายุนะคะ
ครับ
ท่านจะปั่นมือใช้มือปั่นนะคะ แล้วก็หัน
อืม
ฟังก์ชันตรงนี้นะคะ
โอ้สามารถหันได้อีกด้วยเหรอฮะ
ใช่หันมาเพื่อจะออกกำลังกายแขนนะคะ
อ๋อครับ อื ม
ค่ะ
ก็สามารถออกกำลังกายทั้งแขนได้ทั้งขาได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม ครับมาถึงเครื่องตัวนี้ละเครื่องตัวนี้ช่วยอะไรบ้างสำหรับผู้สูงอายุครับ
สำหรับผู้สูงอายุนะคะ
ครับ
ที่ไม่ค่อยมีแรงออกกำลังกายแต่ต้องการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ เราจะมีอุปกรณ์ตัวนี้แนะนำเนื่องจากว่า
อื ม ครับ
สามารถออกกำลังกายได้พร้อมกันทั้งแขนและขา
ให้กล้ามเนื้อทั้งแขนและขา
ให้กล้ามเนื้อทั้งแขนและขาได้ทำงานในพร้อมๆกันได้
อ๋อครับ
แล้วก็ การถีบขาออกไปนะคะ
อืม
มันนุ่มนวล
อืม
แล้วก็ทั้งช่วงแขนเนี่ย
ครับ
นะคะมันนุ่มนวลไปตามสรีระของร่างกายเลย
ครับอื
ทำให้การออกกำลังกายของผู้สูงอายุเนี่ยเป็นไปได้ง่ายขึ้น
ม ครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่หน้าเครื่องออกกำลังกายถึง3เครื่องด้วยกันเดี๋ยวสอบถามพี่ปูก่อนเครื่องแรกนี้เรียกว่าอะไรครับ
เครื่องออกกำลังกายที่เห็นตอนนี้นะคะมันเป็นระบบลม
ครับ ระบบลม
นะคะ ระบบลมที่เล่นกันอยู่ก็คือบริหารกล้ามเนื้อขา
ครับ
นะคะแต่ละตัวก็คือ
แล้วทางด้านครับ
กล้ามเนื้อแต่ละส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้ออก
อืม อ๋อกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้ออกแล้วทางด้านนี้
นะคะ อันนั้น ช่วงเอวค่ะเอว
อื ม
ข้างซ้ายข้างขวาเขาเรียกว่าอะไร
คือเครื่องออกกำลังกาย3ชิ้นนี้เฉพาะแค่ผู้สูงวัยเท่านั้นไหมฮะ
ค่ะ เครื่องออกกำลังกายทั้ง3เครื่องนี้ตอบโจทย์ได้ทุกวัยเลยค่ะ
ครับ
ตั้งแต่
อืม
เด็กไปจนถึงผู้ที่ต้องการออกกำลังกายไปจนถึงผู้สูงอายุ
ครับ
เนื่องจากว่า
อืม
ความปลอดภัย
สูงมากอืม
สูงมาก เนื่องจากเป็นระบบลม
ครับ
ที่เราเห็นด้วยทั่วไปมันก็จะเป็นพวกแผ่นน้ำหนักพวกสายสลิงพวกอะไรใช่ไหมคะซึ่งกฎก็คืออายุไม่ถึง
อืม
18 ไม่ให้เล่นแต่ระบบลมเนี้ยเด็กๆที่ต้องการออกกำลังกายสามารถเล่นได้เลย
อืม สามารถเล่นได้
เนื่องจากมันเป็นระบบลม ก็สังเกตดูอย่างเช่นระบบลมเนี้ยเราสามารถปรับน้ำหนักได้ความถี่ได้ทีละ1 1 1นะคะ
ครับ อืม
ข้อดีของตัวปั๊มลมแบบนี้
เรียกได้เลยแหละครับว่า Parasise i Home นะครับตอบสนองถึงความต้องการของทุกๆท่านได้เป็นอย่างดีเลยถูกต้องไหมครับแน่นอนอยู่แล้วไม่ใช่เพียงแต่การที่คุณนั้นจะมาออกกำลังกายเท่านั้นแต่ที่นี่นะครับยังรองรับไม่ว่าจะเป็นการนวดสปาต่างๆนะครับรวมไปถึงใครที่เข้ามาในห้องนี้แล้วนะครับก็สามารถที่จะมาดูหนังฟังเพลงร้องคาราโอเกะได้อีกต่างหาก
ค่ะ เรียกว่าการรีแลกซ์ที่นี่ได้เต็มที่
ไม่ใช่แค่ออกกำลังกายอย่างเดียวละ
ไม่ใช่แค่ออกกำลังกายอย่างเดียว
ครบครันแบบนี้นะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านอย่าลืมนะครับตอบโจทย์สุขภาพที่ดีเพื่อชีวิตคนเมืองต้องนึกถึง Parasise i Home นะครับเชื่อเหลือเกินพี่สิริไพศาลที่กำลังติดตามรับชมรายการอยู่สนใจที่จะมาออกกำลังกายใช่ไหมเรียนเชิญเลยนะครับที่นี่ Parasise i Home ครับ